ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ สมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษากุฉินารายณ์
นายวีรศักดิ์ นินโคตร ประวัติส่วนตัว นายวีรศักดิ์ นินโคตร ตำแหน่ง ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนนาโกวิทยาสูง เกิดวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยเจ็ด อายุราชการ สามสิบเอ็ด ปี สี่ เดือน สมรสกับนางจันหอมนินโคตร ตำแหน่ง ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการโรงเรียนนาโกพิสารราชอุปถัมภ์ มีบุตรธิดาหนึ่งคน ประวัติการศึกษา พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนนาโกวิทยาสูง พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมตอนปลาย พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิค วิชาเอกเทคนิควิศวกรรมไฟฟ้า สาขาไฟฟ้ากำลัง วิทยาลัยเทคนิคสกลนคร พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกอุตสาหกรรมศิลป์ วิทยาลัยครูมหาสารคาม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตสาขาบริหารการศึกษา จากสถาบันราชภัฏมหาสารคาม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ปัจจุบันกำลังศึกษานิติศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการทำงาน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ลูกจ้างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนชุมชนหนองหัวฟาน อำเภอขามสแกแสง จังหวัดนครราชสีมา พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อาจารย์สอง โรงเรียนบ้านโจดนาตาล อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครูใหญ่โรงเรียนบ้านกุดตาใกล้ อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก อาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านกุดตาใกล้ อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ พศสองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบเจ็ด ผู้อำนวยการโรงเรียนสามัคคีบัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนนาโกวิทยาสูง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ การปฏิบัติหน้าที่พิเศษ อดีตอกสจ กาฬสินธุ์ ด้านวินัย อดีตประธานกลุ่มสถานศึกษาที่ สี่ อดีตประธานโรงเรียนขยายโอกาส สปปกาฬสินธุ์เขต สาม ปัจจุบันคณะกรรมการติดตามตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการศึกษา กตปน สปปกาฬสินธุ์เขต สาม ปัจจุบันนายกสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษา กุฉินารายณ์
นายวนิชบุตรดี ตำแหน่ง ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนบัวขาว เกิดวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด อายุราชการ สามสิบ ปี สมรสกับนางสุรีรัตน์บุตรดี ตำแหน่ง ครู คศสาม โรงเรียนนากุงวิทยาเสริม มีบุตรธิดาสามคน ประวัติการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จบมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนบรบูวิทยาคาร อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จบปริญญาตรี วิทยาลัยครูมหาสารคาม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จบปริญญาโท บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จบปริญญาตรี นิติศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์
ประวัติการทำงาน
อาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนส้มป่อยพิทยาคม อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ อาจารย์หนึ่งระดับสี่ โรงเรียนนาเชือกพิทยาคม อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเนินยางประชาสามัคคี อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบัวขาว อำเภอกุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนาเชือกวิทยาคม อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนลำปาววิทยาคม อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนลำปาววิทยาคม ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนบัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์
นายพิษณุ ซองสิริ ประวัติส่วนตัว นายพิษณุ ซองสิริ ตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนแจนแลนราชบำรุง เกิดวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยแปด อายุราชการ สามสิบห้า ปี สมรสกับนางอำนวยพร ซองสิริ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช กุฉินารายณ์ มีบุตรธิดา สองคน ประวัติการศึกษา พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ จบการศึกษาระดับประถมศึกษาตอนต้น โรงเรียนหนองห้างชวีวิทย์ อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนบัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกสังคมศึกษา วิทยาลัยครูจันทร์เกษม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จบการศึกษาระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาการบริหารการศึกษา ประวัติการทำงาน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครูโรงเรียนปานะพันวิทยาในพระบรมราชูปถัมภ์ กรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านโคกลำดวน จังหวัดสุรินทร์ อาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านศาลา อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ อาจารย์หนึ่งระดับสี่ โรงเรียนบ้านกุดฝั่งแดง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อาจารย์สองระดับห้า โรงเรียนมะนาววิทยาเสริม อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อาจารย์สองระดับเจ็ด โรงเรียนบ้านบัวขาว พร้อมพันอุปถัมภ์ อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองหูลิง เจริญเวช อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านวังทอง อำเภอวังสามหมอ สปป.อุดรธานี เขตสอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองบัวทองวิทยาเสริม สปป.กาฬสินธุ์เขตสาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนแจนแลนราชบำรุง สปป.กาฬสินธุ์เขตสาม
จึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์